โอเคครับอยู่กับผม Z BOSS GAMER NOOB นะ เออวันนี้เราก็จะมาสร้างท้องเรือแล้วเออ เพราะว่าส่วนใหญ่แม่งไม่ได้สร้าง เหี้ยมาทัวร์ มึงบ้าเปล่า ชื่อคลิปสร้าง ของจริงมาทัวร์ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งยังบ่นเลย มึงสร้างให้เซตเป็นอย่างๆนี้เพื่อนแม่งยังบอกนะเออ อันนี้มาสร้างของจริงนะห้องท้องเรือท้องเรือท้องเรือ โอเคมายาวมา มามามาสร้างสร้าง ยาวไปยาวไป ก็อาจจะตัดนะเพราะว่า คนดูแม่งไม่ชอบดูตอน สร้างไอ้ แม่งอยากดูตอนเสร็จ ถ้าดูตอนเสร็จถ้ามันสวยเกินก็ก๊อป ไอ้สัตว์ นะ ตัดเลยแล้วกัน โอเคก็ตัดมาตอนสร้างเสร็จแล้วนะ โอเค แล้วก็มาสร้างไอ้ มาสร้างไอ้ อืม เรียกว่าอะไรวะลืมอ่ะ หม้อไอ้น้ำเปล่าหม้อต้มน้ำอ่ะเออ เออช่างแม่ง ขอดูก่อน ปึ๊บ อืมวัด ตะกี้เห็นอะไรแวบๆนะ แม่งรั่วตอนไหนวะ อืมหือ ที่ผ่านมากูไม่ได้สร้างตรงนี้หรอ โอเค สร้างให้ก็ได้ แค่นี้พอนะ เกลียด วัด ไอ้น้องเวน อือหือ ต้องให้กูสร้างใหม่ทุกครั้งนะ ฟังปากกูไอ้น้องเวนทุกครั้ง นะทุกครั้ง ไอ้ เอ้ย ไอ้น้องคุย เอาแล้วฝาปิดอ่ะ ไอ้เหี้ยฝาปิดกูไม่รู้อันไหนแล้วลืมอะ เอาเดี๋ยวเอาสวิตช์มาก่อนเอาสวิตช์มาโอเคเติมมัน ขอตัดแล้วกัน โอเคกูเจอแล้วเจอแล้ว ใส่ไป เฮ้ยลืมไปนี่หว่าเราต้องสร้างบล็อกคอนกรีตด้วย ตอนนั้นเราใช้บล็อกถ่าน เพื่อนมันก็ติมาว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช่บล็อกคอนกรีตวะ ทำไมมึงใช้บล็อกถ่านทำไม ก็ไม่รู้อะ แล้วไม่อยาก dislike กูเลยล่ะไอ้เหี้ยพีค แม่งไอ้สัตว์ พูดเพื่อนทีเดียวแม่ง dislike กูเลย แต่เหี้ยเกินไอ้เหี้ย อุตส่าห์ติดตามมึงนะเว้ยเฮ้ย กูว่าแม่ง dislike กูแน่เลย ก็แล้วแต่มึง นะ ทำเหี้ยก็ทำไปเลยไม่ว่า ก็จริงๆนะกูอยากเล่นหลังไมค์มากเลยไม่อยากอัดคลิป แต่เพื่อคนดูกูทำได้ทุกอย่าง แต่ระเบิดระเบิดแมปนี้กูไม่เอานะ ถ้าไม่อยากระเบิดแมปมันไปโหลดแมปเอาเลยนะขี้เกียจสร้างโว้ยน่าหี ขอโทษด้วยที่ใช้คำหยาบคาย ใครฟังอาจจะฟังไม่ชัดหน่อย ไม่ขี้เกียจพาชิบหาย เกลียดสีตัวเองนี่ ไอ้แต่การพากแต่ละทีนี่คือ อยากจะบ้าตายนะเออ ช่างแม่งสร้างแค่นี้ ไป คลิปนี้มียาวกูบอกเลย ไม่สิบนาทีก็สิบกว่า นะ สั้นแค่ไหนกูไม่สนยาวแค่ไหนกูไม่สน นะ ห้ามให้กูเช็คหยาบคาย หยาบคาย เอวหยาบคายเลย ว่ายไป วิวลิฟ ตรงนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะตรงนี้ก็ เออเท่ดีไหมล่ะ ใครทำได้แม่งก็เมนดีเยอะใครทำได้กูถือว่าเทพจัด ส่วนผมทำได้ซื้อสามารถนั่งนั่งได้แล้วก็อาบน้ำได้ภายในเวลาเดียวกัน เป็นไง สัตว์โคตรเท่ โอ้ my gosh คลิปนี้ก็จะไม่ตัดแต่งเหี้ยอะไรแหละ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็เมนนะ รู้สึกว่าชิ้นนี้แม่งดูเลอะเทอะว่ะ เอาออกเอาออกลื้อลื้อลื้อทิ้งลื้อทิ้ง ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ น้องคอยดูกูเล่นหลังไมค์แม่งดีกว่านี้เยอะตอนอัดคลิปแม่งอย่างเห่ย เล่นหลังไมค์นี่คือเทปจัด นะ ไอ้ที่เรือมันดูใหญ่แล้วก็ มันดูก็ดีก็ดูดีอะใหญ่ยาว แต่อย่างหนึ่งคือกู ตอนสร้างครั้งแรกๆแม่งไม่ขี้เกียจนะ ขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยาวชิบหายอะ ถ้าดูดีๆแม่ง ท้ายเรือมองไม่เห็น อืมด้านหลังมันดูโล่งไปนะ เดี๋ยวไปเติมดีไหมแล้วค่อยทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็เป็นอันใหม่ที่เติมเข้ามานะก็เป็นธง จาก part ห้าที่ไม่เห็นนะแต่ part นี้ก็จะเห็น ถ้ามองทางนี้ก็จะเหมือนสะบัด แต่ถ้ามองตรงนี้ก็ ดูกระโปงไปเลยดูกระโปง แต่ก็ไม่เป็นไร พูดเยอะแม่งเจ็บคอ มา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  อันนี้ก็ไปดูใหม่นะไปดูมาใหม่แล้วไปดูข้อมูลมาใหม่ คือสร้างผิดครับอืมสร้างผิด แต่สร้างผิดไม่เยอะหรอกนิดนึง ฟังปากกูนิดนึง นิดนึงมานิดนึง นี่นะ โอ้ my god เดมดู นี่น้องวีได้แม่งเปิดกระชาดังชิบหาย กูจะฆ่าน้อง ถ้ามีเสียงกระชาก็ขออภัยด้วยว่ากูขี้เกียจจกมองบอกน้องแล้วกูจะจะฆ่ามันทิ้งไอ้เหี้ยเปิดดังชิบหาย หูมึงหนวกหรือไงวะ ดูกูชี้เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแบบอีพิก ช่างแม่ง โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรพวกนาย ทั้งหลาย กูไปแล้ว เดี๋ยวกูไลค์นะ อย่า dislike กูนะ dislike กูปาไปถึงบ้านนะบอกเลย ส่งที่อยู่บ้านมึงมาด้วย ตัวอย่างหนึ่งก็อย่าลืมไปติดตามกู มึงดูแล้วมึงไม่ติดตามกูจะกระทืบมึง เอ้ยอีกอย่าง ถ้ามึงอยากให้กูทำเหี้ยอะไรก็เม้นมา ยังไม่หมดยังไม่หมด พอละพอละไอ้เหี้ย